ครับ สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์ XAMPP ในเครื่องเรานะครับ คราวนี้นะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเพิ่มผู้ใช้นะครับ สำหรับ mysql นะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ให้เราเปิด XAMPP Control Panel ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เราเช็คก่อนนะครับว่าตัว mysql ได้ทำงานแล้วหรือยังนะครับ หากเป็นสีเขียวแบบนี้แสดงว่า mysql ได้ทำงานแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกที่ปุ่ม admin ตัวนี้นะครับ ตัว XAMPP Control Panel นะครับก็จะทำการเปิด phpMyadmin ขึ้นมานะครับ ซึ่ง phpMyadmin เนี่ยนะครับก็จะใช้ในการ control นะครับ แล้วก็ดูแลรักษาฐานข้อมูลนะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างฐานข้อมูลนะครับ สร้างตารางหรืออะไรต่างๆนานาของ mysql นะครับ ซึ่งก็เป็นโปรแกรมที่ พัฒนามาได้ดีมากๆอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกที่ ปุ่มนี้นะครับ ก็คือ user account นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราคลิกที่ add new user นะครับ add user account นะครับ ครับผม ตรงนี้นะครับก็จะให้เรากรอกชื่อผู้ใช้ นะครับ <coughs> ชื่อผู้ใช้นะครับสมมติว่า ผมใส่เป็นครูโรจน์แล้วกัน นะครับ hostname เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ แบบนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็น local นะครับ โอเคครับ ในช่องนี้นะครับก็ให้เราใส่ password ที่เราต้องการ นะครับ สมมติว่าผมใส่ไปนะครับ สำหรับการตั้ง password เนี่ยนะครับ ก็ไม่ควรที่จะตั้งรหัสผ่านให้ง่ายเกินไปนักนะครับ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ไม่ควรจะเป็น A B C D นะครับ หรือว่า เป็นรหัสที่ง่ายนะครับ ก็ควรที่จะยากสักนิดหนึ่ง นะครับ เอาละครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น ส่วนของสิทธิ์นะครับ ที่เราจะสามารถทำได้เกี่ยวกับฐานข้อมูลนะครับ หากเราไม่ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ให้เช็ค all เลย นะครับ <coughs> หรือว่าเราจะสามารถ ให้สิทธิ์ต่างๆของ User เป็นอะไรนะครับ เช่นเกี่ยวกับเรื่องของ Database เนี่ยนะครับ สามารถให้เลือกฐานข้อมูลได้ไหมนะครับ ให้เพิ่มฐานข้อมูลได้ไหมนะครับ ให้อัปเดตลบหรือว่าเอาไฟล์เข้านะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างต่างๆเนี่ยนะครับ เราต้องการให้ User คนนี้ทำได้ไหมนะครับ เราก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้เลย นะครับ หรือในส่วนของแอดมินเนี่ยนะครับ อาจจะให้สิทธิ์ของผู้อื่นนะครับ หรือว่าทำให้เป็น super super user นะครับ หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ เราก็สามารถสร้างได้นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นสิทธิ์ที่อยู่ภายในเครื่องเราเอง เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ภายในเครื่องเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมเช็ค all เลย นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราคลิกปุ่ม go เลย นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ก็เราก็จะสร้าง user account ให้กับฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบเป็นเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ